สวัสดีเช้าวันที่ 9 จ้าอาหารเช้าของน้ามาแล้วนะ วันนี้มาเร็วมากมาตั้งแต่7โมงครึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยใกล้จะ8โมงแล้วน้ารอเวลาไงเช้าเกิน ยังไม่ทันจะหิวเลยอ่ะของที่น้าสั่งไปเนาะเป็นไข่ต้ม2ฟอง แล้วก็มี แฮมเบคอน ไส้กรอก แพนเค้ก ผลไม้แล้วก็ น้ำผลไม้ขนมปังปิ้งจ้ะส่วนของเดนนิสวันนี้เขาเป็น American breakfast เหมือนกัน แต่ของเขาเป็น scrambled egg เบคอน แฮมไส้กรอกผลไม้ แพนเค้กแล้วก็ขนมปังปิ้ง น้ำผลไม้เนยกับแยม ไม่มี ketchup มาให้ แต่เรามีจากที่เหลือวันก่อนจ้ะมาชิมกัน จริงๆแล้วก็ไม่รู้เลยเหมือนกันว่าจะชิมอะไร <laughs> อ่ะ อย่างน้อยๆนะก็มี ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศเอาไว้จิ้มด้วยกันกับ ไส้กรอก แล้วก็ไข่ต้ม ชิมผลไม้ให้แล้วกันเนาะแล้วที่เหลือๆเดี๋ยวไปกินเอาเองต่างหาก แตงโมอย่างหวาน Smakar bra det. Ja, salt då. Vi har ju salt.
Har du salt?
ตบแม่ อันนี้บอกของเขาไม่ไข่ไม่ค่อยได้ มีรสชาติอะไรเนาะบอกเอ้าเรามีเกลือไง เกลือพริกไทยอะมีpepparsås har
Peppar vill jag inte ha.
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวยังไงนะขอไปกินมื้อเช้าของน้าก่อนนะจ๊ะ มื้อเที่ยงมาแล้วจ้า เป็นข้าวเหนียวคอหมูย่าง น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ อันนี้เป็น ต้มแซ่บกระดูกหมู นี่เลย นะ แล้วทีนี้ตอนที่น้าสั่งเนี่ย น้าเขียนในคำร้องว่าน้าขอน้ำจิ้มแจ่ว เพราะน้าคิดว่าเผื่อจะไม่ได้น้ำจิ้มแจ่วไง แล้วเป็นไงเขาให้น้ำจิ้มแจ่วมาเพิ่มจ้า <laughs> เดี๋ยวเก็บเอาไว้ราดข้าวเนาะกินกับข้าว อ่ะเดี๋ยวมาชิมกันเลย อ่ะ ยังเห็นยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยนะ <laughs> ทีแรกนะว่าไปเปลี่ยนชุดดีกว่าว่ะ แล้วทีนี้ก็ว่า เอาให้เห็นความเป็นจริงนี่แหละ เมื่อเช้าตั้งแต่กินข้าวเสร็จเป็นไงจ้านอนจ้าหลับ พอมาเข้ามาเคาะประตูเรียกแล้วอาหารนี่นะมาเร็ว ช่วงตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วมาเร็ว เมื่อเช้านี่มาเคาะตั้งแต่7โมงครึ่งเนาะ มื้อเช้าแล้วนี่มื้อเที่ยง11โมงครึ่ง เออแบบว่า11โมง34แล้วอะ เกินครึ่งมา4นาที ก็ยังหลับอยู่ไง แล้วทีนี้ว่าอ่ะ ก็ยังนอนเล่นอยู่บนที่นอนสักพักหนึ่ง แล้วก็นี่มันเป็นเวลา 11:56 เนี่ยตื่นมากิน เอ๊ะไม่ใช่ตื่นมากินสิลุกขึ้นมากินเพราะตื่นมาได้สักพักแล้ว ก็เลยว่าเอาให้เห็นเรียวๆกันเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่แบบว่าพอเปลี่ยนมือทีฮะ
Jävla köttbit jag fick.
เชื่อปิดเอามันในห้ออยู่คนีบ
Ja, men
โยเวีย
det här ser inte så gott ut. Det ska ju vara.
อย่างนี้แบบว่าหมูชิ้นใหญ่มาก พอชิ้นใหญ่เกินก็อยู่ไม่ค่อยน่ากินก็ต้องแบบว่าหั่นเอาอะเนาะ
Du också?
เดี๋ยวเอาย้ายมาข้างนี้ก่อนเพราะน้ำจิ้มเนี่ยมันหกมาอยู่ตรงฝั่งที่มีไอ้นี่โอเคนะได้มาเนี่ยชิ้นนี้ไม่มีมันสักเท่าไหร่โอเคอยู่เดี๋ยวหั่นก่อนเดี๋ยวได้ชิมกันเนาะเพราะว่าอันนี้ไม่เคยได้กินตั้งแต่มาเนาะอันนี้เป็นอาหารใหม่ <laughs> แล้วเย็นนี้เนี่ยเป็นไก่ซึ่งก็จำไม่ได้แล้วว่าไก่อะไรอ้อเดี๋ยววันนี้เนี่ยตอนบ่าย 2:30เขาจะมาทำความสะอาดห้องครั้งแรกหลังจากที่อยู่มา7 วันมั้งวะ7 8 7 คืนเลยเนาะนั่นแหละเมื่อวานนี้ลงไปเดินเล่นก็เลยถามเขาว่าเมื่อไหร่จะมาทำความสะอาดห้องให้จ๊ะ <laughs> เขาเลยบอกว่าอ๋อได้ผลแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจะมาทำให้ค่ะเขาว่างั้นผมน้าเหรอผมน้าละมั้งเพราะวันนี้จะโทษว่าผมคนอื่นก็คงไม่ได้เนาะเพราะตัวเองปล่อยผมน่าจะเป็นผมของน้าเองอย่าโทษใครคอหมูย่างอร่อยผูกผมดีกว่า <laughs> เพราะมันดันเป็นผมเส้นเล็กๆเหมือนของน้าด้วยไงแล้วมันก็ดันเป็นสีดำเนี่ยถ้าเป็นสีอื่นนะจะโทษว่าเป็นของคนอื่นเลยมาชิมต้มซุปกันก็มีหอมข้าวคั่วมีเห็ดฟางให้เนาะแล้วก็มีกระดูกหมูซุปอร่อย Vad tycker du om fläsk då?
Det var okej. Jag är inte så hungrig så jag vet inte.
ถามเดนิสว่าเป็นไงบ้างล่ะอาหารก็โอเคอยู่นะเพราะว่าเขาไม่ได้หิวไงคือบางทีมันหิวไม่ทันพอหิวไม่ทันมันก็ไม่ค่อยจะมีความอยากอาหารอย่างเงี้ยหั่นหมูชิ้นใหญ่เกินขวางเข้าปากไม่ได้อีก อ่ะแล้วน้าถามเขานะว่ามาทำความสะอาดให้เนี่ย คือน้ำเนี่ยใกล้จะหมด ต้องสั่งแล้วเสียเงินเพิ่มไหม แล้วชากาแฟของน้าเนี่ยกาแฟหมดเนาะเพราะความที่น้ากินกาแฟเย็นก็ทำกินเกือบทุกวันเลย เขาเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าของพวกนี้หมดเนี่ยให้โทรบอกเขาเลยเดี๋ยวเขาเติมให้น้าก็เลยว่าเออเดี๋ยวเขามาทำความสะอาดวันนี้ก็เดี๋ยวเขาคงจะเติมให้เพราะน้ำของน้าเนี่ยเหลืออยู่แค่2 ขวดเนาะเขาบอกว่าฟรีจ้ะอ่ะเดี๋ยวยังไงน้าขอตัวไปกินมื้อเที่ยงของน้าก่อนแล้วกันอ่ะ
Är det så här sen
ตอนนี้ฝนตกข้างนอกนะจ๊ะ
klockan 3
แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย
då blir det inte ut.
2เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเข้ามาทำความสะอาดตอนบ่าย 2:30เลยตื่นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดเดิมๆจ้า ใส่ชุดเดิมเนาะ เพราะว่าใส่วันหนึ่งแป๊บเดียวเองก็คือออกไปเดินกลับเข้ามาแล้วนะก็ใส่ผ้าถุงน้าเอาผ้าถุงมาด้วยเนาะ ผ้าถุงซักง่าย แห้งง่าย อ่ะ ฝนตกไปดูกัน ได้ยินเสียงฝนไหมอ่ะ อย่าถ่ายมากเนาะน้าก็กลัวเป็น กลัวฟ้าผ่า พากันได้มาอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งที่ว่าเวลาเขาไปทำความสะอาดจ้ะก็เป็นเหมือนห้องข้างล่างแหละเพียงแต่ว่าห้องนี้ไม่มีเตียงก็จะมีแค่โซฟานี่เนาะแล้วก็มีโต๊ะกลาง แล้วเขาบอกอยู่นะว่ามีน้ำในตู้เย็นตรงนู้นอะซึ่งสามารถกินได้เนาะไปไปพูดรอบใช่ไหมเดี๋ยวยกขั้นทอสันเดี๋ยวน้ำไปขอกินน้ำก่อนแล้วกันเนาะเอี่ยมเลยกาแฟก็ได้น้ำก็ได้เพิ่มเนาะอยู่ตรงนู้น เตียงก็สะอาดผ้าขนหนูก็ใหม่ ได้ออกมาเดินเล่นข้างนอกแต่วันนี้เขารับสายหน่อยเนาะตอนนี้มันก็กี่โมงแล้ว 4:25ข้างบน ฝนตกหนักอยู่นะวันนี้แล้วก็แต่ว่าตอนนี้แต่ฝนหยุดแล้วล่ะ <sighs> แล้ววันนี้นะน่าปวดหัวโคตรๆนอนทั้งวันอย่างที่บอกตั้งแต่เช้านะกินข้าวอาหารเช้าเสร็จนอน แล้วพอทีนี้คือแบบปวดหัวไม่รู้ทำไมคือมันปวดจากข้างหน้าเนี่ยอาหารมื้อเย็นมาแล้วจ้าเป็นไก่ราดซอสอะไรสักอย่างเนาะแล้วก็เป็นมันฝรั่งอบแล้วก็เป็นน่าจะเป็นผักโขมส่วนของหวานเป็นไอศครีมจ้าอันนี้เป็นวานิลาเนาะแล้วก็อีกอันนึงเป็นช็อกโกแลตเดี๋ยวเอาไปแช่ช่องฟิตไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้กินหลังอาหารเนาะ
Vill du kolla på nyheterna?
มากินกันเลยซึ่งอันเนี้ยนะจำได้อยู่ว่าเคยได้กินไปแล้วเนาะครั้งหนึ่งอร่อยซอสอะไรสักอย่างว่าเตี้ยฟสวด
Jag vet inte.
Jag typ av, det är lök i tror jag.
อืม
Någon typ av krämsås, jag vet inte.
อืมซอสน่ะมันมีหอมใหญ่ด้วย อืม
Det smakar gott.
อืมมันฝรั่งมีกระเทียมด้วยนะ มีกระเทียมผสมอยู่ อร่อย ที่บอกนี่ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ อร่อยดี มันจะมีกลิ่นกระเทียม
Jag är lite hungrig faktiskt.
อืม อืมอ่ะเดี๋ยวยังไงนะ ขอตัวไปกินมื้อเย็นของน้าก่อนนะจ๊ะ